ดีค่ะ
เป็น
เดินได้นะคะ ข้างในก็ถ่ายรูปได้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอร่อยเหรอคะ
อร่อยอร่อย ค่ะ
เอานมเย็นแก้วหนึ่งค่ะ อืมไม่มีอะไรเลยเนาะตลาด100 ปี นะ
หรือว่านมขาว
นม เอาห่อหนึ่งค่ะ
ทานที่นี่ดีกว่าไหม
ทานที่
กรอบไหมครับ
กรอบค่ะ
ดูก่อนครับ
บอกอร่อย เอาเป็นสองจานเลยก็ได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยไปที่นู้น
มาเรือหางยาวอ่ะ ผมอยู่ขมัง
อืม
มีห้องน้ำไหมครับ
สุดเลยครับ หัวมุมขวามือครับ
หยอดไหมครับ หยอดตังค์ไหม
ไม่มีไม่มีฟรี ครับ
ขายมานานนานแล้วยังคะเนี่ย
แม่เขาขายฮะ
อ๋อมารับช่วงต่อใช่ไหมโห
ก็จะ 40-50 ปีแล้ว แม่ไม่
งานประจำปีอะคนลุมเลยนะจริงๆนะเรื่องจริง
เหรอคะ ขายตรงนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะหรือย้ายมาจากตรงไหน
สมัยก่อนมันจะมี เป็นตลาดคล้ายๆโต้รุ่งฮะตลาดกลางคืน
อ๋อ
ขายอยู่
มันหวานขึ้นเยอะเลย
ขายมานานนานแล้วยังคะเนี่ยอ๋อมารับช่วงต่อใช่ไหมโห
แม่เขาขายฮะก็จะ 40-50 ปีแล้วแม่ไม่
งานประจำปีอะคนลุมเลยนะจริงๆนะเรื่องจริง
เหรอคะขายตรงนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะหรือย้ายมาจากตรงไหนอ๋อ
สมัยก่อนมันจะมี เป็นตลาดคล้ายๆโต้รุ่งฮะตลาดกลางคืนขายอยู่
มันหวานขึ้นเยอะเลย ดูพี่ไปข้างในมองไม่เห็นเลยนะคะ
ค่ะ
ขายนะ
เหรอคะ
เพราะว่าแม่เขาแก่แล้ว
อ๋ออันนี้มาขายแทนนานแล้วเหรอคะ
แม่เขาเลิกไปนานแล้วแล้วผมกลับมาอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำก็
ก็เลยมาขายใช่ไหม
ขายหอยทอด ครับ ขายแก้เหงามันถึงอังคารพฤหัสเสาร์ไงฮะขาย
อ๋อแล้วถนนคนเดินไม่ได้ออกเหรอคะ
แม่ออก เราขายแค่แก้เหงาแค่นั้นเอง
<chuckles> ดีเนาะ
<laughs> ได้คุย <laughs> แล้วนัก
ได้เพื่อนคุย เมื่อก่อนมันมีถนนคนเดินตรงเนี้ยไม่ขายดีขนาดไหนเลยเหรอคะ
อะไรนะฮะ
เมื่อก่อนมันมีถนนคนเดินตรงนี้นะคะที่เขาจัด
ครับ หลังๆมันก็ไม่ดี
เหรอ
คนมันน้อยอะฮะ แล้วก็ย้ายไปทางนู้น บางทีก็จัดตั้งกัน
อืม
เกณฑ์กันมาผู้ว่า